ถ้าจำไม่ผิดกรมอุตุก็ได้ประกาศเตือนว่ามีพายุเข้ามาระหว่างนี้แหละโอ้ฝนจะกระหน่ำหน่อย
เออ แม่นไหมล่ะ
อ่า
แม่นไหมครับ โดยเฉพาะเมื่อวานนี้ต้องบอกว่าโอ้โห
ค่ะ
ฝนเทลงมากลางคืนตอนเช้ามาเป็นไง
ชุ่มฉ่ำรถติด
เปิดเปิดเทอมวันแรกด้วย
โอ้แม่เจ้าปกติเนี่ยนะคะก็มาเวลานี้เดินทางก็ถึงออฟฟิศแล้วนะภายในไม่ถึงชั่วโมงวันนี้ไปชั่วโมงครึ่งน้องบิน
ขึ้นกันเต็มทวิตเลย ครับ ใช่ครับมาดูแผนที่อากาศกันนิดนึงนะครับที่มีการพยากรณ์อากาศกันเข้ามาแล้วเนี่ยนะครับเขาบอกว่าวันนี้ถ้าเราดูจากนี่ดูสิครับมีสี
อืม ค่ะ แถบเหลืองๆ
เหลืองๆแล้วก็มีสีขาวนะครับโซนเหลืองนี่จะอยู่ทางไหนครับพี่ฝน
โซนเหลืองเนี่ยก็อยู่ทางบึงกาฬหนองคายสกลนครอุดรธานีนครพนมกาฬสินธุ์มุกดาหารยโสธร
อืม ก็คือ
อำนาจเจริญอุบลราชธานีศรีสะเกษสุรินทร์
ครับ
นะแถบนั้นแล้วก็
แถบนั้นนี่เหลืองๆเลยนะครับก็คือเขาบอกว่าให้ระวังฝนตก
ใช
นะครับแล้วก็เสี่ยงฝนตกหนักด้วยนะครับบริเวณนั้นนะครับแต่ก็ไม่ถึงขั้นสีแดงนะ
่ ค่ะ
แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็คือฝั่งภาคเหนือนะครับทางด้านซ้ายก็จะเป็นทางแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่ลำปางแถบนั้นนะครับก็เหลืองแถบลงมาลากลงมาถึงกาญจนบุรีราชบุรีเพชรบุรีแล้วก็ลงไปทางใต้เลยครับพี่ฝน
ค่ะใต้
นะไปถึงนู่นสุราษฎร์นครศรีตรงนั้นโดนหมดเลย
อืม ใช่มีมีว่างๆขาวๆหน่อยก็คือตรงตรังพัทลุงสตูลสงขลาปัตตานียะลานราธิวาสตรงนี้ไม่ได้รับผลกระทบ
ครับ
นะคะ
อ่าทีนี้มาดูอีกแผนภาพหนึ่งครับแต่เป็นลักษณะของตัวเลขที่มีการบอกปริมาณฝนนี่แหละครับ
อ่า ค่ะ
เราดูคร่าวๆแล้วเนี่ยพบว่ามีฝนทุกภาคเลยนะครับ
อ่าเราไปดูภาคเหนือกันก่อนนะภาคเหนือฝนฟ้าคะนอง
ครับ
หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ฝนตกหนักบางแห่งนะคะส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็
อืม
หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่เหมือนกันฝนตกหนักบางแห่งภาคกลางนะคะฝนฟ้าคะนองเยอะหน่อยกว่าภาคอื่นๆ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ฝนตกหนักบางแห่งนะคะส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑลฝนฟ้าคะนอง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ส่วนมากนะคะในระหว่างบ่ายถึงค่ำโอ้เป๊ะเลยเชะเลยนะ
ครับ อื ม
ภาคตะวันออกนะคะฝนฟ้าคะนอง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่เหมือนภาคอื่นๆนะคะส่วนภาคใต้ทั้งสองฝั่งนะคะทั้งฝั่งอันดามันและอันดามันและฝั่งอ่าวไทยฝนฟ้าคะนอง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นะคะ
อืม
อืม
ซึ่งในนี้นะครับทางกรมอุตุนิยมวิทยาเขาก็เลยประกาศนะครับเป็นการประกาศเตือนเรื่องฝนตกหนักถึงหนักมากบริเวณภาคใต้นะบริเวณ ประเทศไทยตอนบนแล้วก็ภาคใต้ด้วยนะครับอันนี้เป็นฉบับที่สองซึ่งการประกาศนี้นะครับเขาบอกว่ามีผลกระทบตั้งแต่ยี่สิบครับวันพรุ่งนี้
ค่ะ อืมพรุ่งนี้
ยี่สิบจนถึงยี่สิบสามพฤษภาคมนะครับ
อ๋อ
ดังนั้นเนี่ยก็ต้องขอให้พี่น้องประชาชนที่อยู่ทางบริเวณประเทศไทยตอนบนเนี่ยนะครับ ให้ระมัดระวังหน่อยนะครับและรวมถึงภาคใต้ด้วยประเทศไทยตอนบนก็คือทางภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางภาคตะวันออกภาคใต้บริเวณนั้นวันที่ยี่สิบเนี่ยก็จะมีฝนตกหนักหน่อยนะครับ
ใช่ค่ะ
เอ่อ
ก็ไปอยู่ในช่วงของวันเลือกตั้งผู้ว่ากทมเหมือนกันนะ
ใช่ครับ
อย่าลืมพกร่มไปเลือกตั้งกันด้วยตั้งแต่แปดโมงเช้านะคะจนถึงห้าโมงเย็นด้วย
อืม
อืม
นะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยก็คือเรื่องของ น้ำป่าไหลหลากน้ำท่วมฉับพลันนี่ตอนนี้ก็ก็ก็เริ่มที่จะมีการประกาศแจ้งเตือนมาแล้วนะครับท่านนายกรัฐมนตรีก็ก็มีการบอกว่าให้ทุกหน่วยเนี่ยเตรียมการด้วยนะครับในการที่จะอาจจะเกิด
ใช่ค่ะ
ความเสี่ยงน้ำหลากน้ำท่วมฉับพลันขึ้นได้นะครับใน
ค่ะ ใช่ค่ะ
บริเวณนั้นๆนะครับนายกก็เป็นห่วงละ
ค่ะซึ่ง เรื่องนี้เองอย่างที่บอกไปท่านนายกรัฐมนตรีก็แสดงความเป็นห่วงเป็นใยนะคะอย่างพี่น้องประชาชนหลายๆภูมิภาคถ้าเกิดหลายใครหลายคนเนี่ยฟังรายการของเราเมื่อวานนี้มีการสัมภาษณ์พูดคุยกับพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบไปวันนี้ถ้ามีโอกาสเนี่ยเดี๋ยวจะมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของการแก้ไขปัญหาน้ำท่วมทั้งภาคเหนือแล้วก็อีสานด้วยนะคะเพราะว่ามีพายุเข้า
อืม
ซึ่งความห่วงใยของท่านนายกเนี่ยแกก็บอกว่าสั่งเร่งสำรวจความเสียหายเข้าไปช่วยเหลือประชาชนจากภัยพายุและน้ำท่วมฉับพลันผู้ประสบภัยนะคะ
ครับ
ซึ่งพายุฝนและก็ฝนที่ตกสะสมในขณะนี้เนี่ยอาจจะส่งผลให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากท่านนายกก็ติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดค่ะสั่งการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้พร้อมเข้าสำรวจความเสียหายและช่วยเหลือผู้ประสบภัยในเบื้องต้นแล้วนะคะ
อืม ครับ
โดยเฉพาะบ้านเรือนของพี่น้องประชาชนที่เสียหายต้องดำเนินการซ่อมแซมให้ประชาชนสามารถอยู่ได้และดำเนินการจ่ายเงินเยียวยาให้กับผู้ประสบภัยโดยเร็วที่สุด
อ่ะ
นอกจากนี้ค่ะก็ให้ประชาชนเพิ่มความระมัดระวังติดตามการแจ้งเตือนตลอดจนข่าวสารจากส่วนราชการอย่างใกล้ชิดหากต้องการความช่วยเหลือให้ติดต่อประสานเจ้าหน้าที่รัฐในพื้นที่ผ่านไลน์ไลน์นะคะคุณผู้ชมสามารถจดได้ปภ.รับแจ้งเหตุหนึ่งเจ็ดแปดสี่เพิ่มเพื่อน
อ่า ฮะ ครับ
ไลน์ ไอ ดี ที่ แอท หนึ่งเจ็ดแปดสี่ d dog d dog P Poland แล้วก็ M Man นะคะ
อืม
หรือโทรสายด่วนนิรภัยหนึ่งเจ็ดแปดสี่ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงรวมถึงแอปไทยนะคะเอ่อไทยเอ่อ
อ่า
disaster ใช่ไหมคะ alert เนาะ
ครับนี่ก็สามารถที่จะติดต่อได้นะครับง่ายๆเลยก็เบอร์โทรสี่ตัว
อืม
หนึ่งเจ็ดแปดสี่นะโทรให้ปภ.เข้าไปช่วยเหลือแต่ที่สำคัญในพี่ฝนบางครั้งเนี่ยพอพอเกิดเหตุลักษณะนี้เนี่ยสิ่งที่จะตามมากับการเกิดน้ำท่วม
ใช่ค่ะ อืม ค่ะ
นะโดยเฉพาะน้ำท่วมฉับพลันนี่คือกระแสไฟฟ้ามันจะดับนะ
ใช
เขาจะตัดกระแสไฟฟ้าก่อนเลยนะครับหรือบางครั้งเนี่ยไอ้น้ำที่มันพัดแรงๆเนี่ยมันก็ทำให้เสาไฟสายไฟต่างๆที่มันระโยงระยางที่มันอยู่ข้างถนนเนี่ยมันหักโค่นลงมามันก็ไฟดับทีนี้ไอ้ครั้นเราจะไปโทรศัพท์บางทีแบตก็หมดอีก
่ ใช่ ค่ะ อื
นะ
ม
จะใช้วิทยุ แบบทรานซิสเตอร์มันก็มันก็ไม่มีแล้วนะมันไม่มีแล้วนะครับอันนี้ก็ต้องเตรียมการต้องเตรียมการสำหรับพี่น้องประชาชนนะครับที่
ไม่ทันการเนาะ อ๋อ
อยู่ในพื้นที่เฝ้าระวังนะครับที่อาจจะเกิดน้ำป่าไหลหลากหรือว่าน้ำท่วมฉับพลันได้
ค่ะ